ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เตือนภัย แชร์ลูกโซ่คือภัยร้ายไม่ใช่การลงทุน กระทรวงยุติธรรมเผยกลวิธีการหลอกลวงของกระบวนการแชร์ลูกโซ่ ซึ่งถือเป็นความผิดตามกฎหมาย โดยประชาชนสังเกตพฤติการได้เช่น ชักชวนโดยอวดอ้างเงินมหาศาลที่จะได้รับ แอบอ้างคนมีชื่อเสียงที่เข้าร่วมกิจกรรม แสดงผลการลงทุนน้อยและได้ผลตอบแทนสูงในเวลาอันรวดเร็ว สร้างโปรไฟล์สวยหรูอยู่ดีดูแพง จัดฉากให้มีการอบรมสัมมนาอย่างเป็นระบบยิ่งใหญ่ พูดจาหวานล้อมกดดันให้รีบตัดสินใจ ย้ำ แชร์ลูกโซ่ ไม่ใช่การลงทุน แต่เป็นภัยร้ายของคนอยากรวย ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความผิดตามกฎหมาย